อ่ะปีหน้าเรามีผลงานอะไรบ้างอะไรเงี้ยให้แบบคนดูติดตามหน่อยลองคุยหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้
ครับ
ก็
เอาจริงเหรอ
ให้พี่เขาถามดีกว่า
<laughs> เหมือนจะจริงจังมากเลยเออ
เออให้พี่เขาถามดีกว่า
เราเราไม่เรียวกันพี่เขา research มาแล้ว
อ่ะถามแฟนมีที่ผ่านมาไอ้สี่คน
ครับครับ
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
โอ้สนุกสนุกเนาะเป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้ร่วมได้ร่วมงานกันด้วยทั้งคู่น้องแล้วก็คู่ของพี่ผมอ่าทางผมกับพี่ฟิล์มนะครับก็สนุกเลยแล้วโชว์วันนั้นคือโอ้จัดเต็มกันแบบ
สนุกครับ ได้ร่วมงานกัน
ใช
สุดๆจ่ริงๆไม่คิดว่า จะจะหนักหน่วงขนาดนั้นเหมือนกันที่ที่ที่เราเล่นกันบนเวทีเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็รู้สึกสนุกเพราะว่ามันมีทั้งส่วนของเกมแล้วก็โชว์ที่พวกเราทั้งสี่คนตั้งใจออกไปโชว์ให้กับแฟนๆได้ดูกันครับ
ใช่ ใช่ฮะ
อืมจริง
พอได้มาเจอกันสี่คนมันมันสนุกหรือมันกลัวหรือมันตื่นเต้นหรือมัน
หรือว่าเป็นอย่างที่เราคิดไว้มั้ย
ไม่ไม่ไม่ได้คิดรูปแบบ
มัน
อารมณ์มันเป็นยังไง
อย่างนี้ไว้เลย
อ่า
เออ
คือตอนแรกก็คิดว่าอ๋อขึ้นไปร้องเพลงด้วยกันเอ้ยก็จอยๆกันเรื่องเพลงไปเอาไปเอามาอ่ะไปทางแกล้งกันซะงั้น
เออ ใช่
เออก็เลยอ่ะสนุกไปอีกแบบหนึ่งแฟนๆก็ชอบกันนะ
ครับผม
ไม่ไม่งั้นแจมแจมฟิล์มรู้สึกไงว่าต้าอู่ออฟโรดเขาเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
ใคร
โอ้ยเขาร้ายฮะ
อุ้ย
รู้เลย
เป็นเป็นยิ่งกว่าที่เราคิด
สองคนนี้เขาร้าย
เอ
ไว้
อธิอธิบายขยายอ่ะคิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้
อ
คือเขารักกันมากกว่าที่เราคิดอีกครับ
เออ
อ่ะ <laughs>
ฮะ ถ้าไม่มีไมค์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
แล้วแล้วฟิล์มดูสไตล์โดนแกล้งที่สุดเลย เราดูโดนแกล้งไหม
ไม่ผมผมผมสู้เขาไม่ไหวไงครับ
ไม่จริง ไม่จริงครับ
ไม่
ไม่จริง
ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับเขาเนี่ยตัวแกล้งเลยครับ
นี่ไง ว่า
อ่ะพี่ฟิล์มพูดเขาร้ายยังไงเมื่อกี้ที่เราบอก
เออ
เออร้ายไงพี่
เขาจะชอบแกล้งเรา
อืม
เราก็แบบ สู้เขาไม่ไหวเลยพยายาม
ครับ
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มช่วยดูหน้าต้าอู่ด้วยมันเหมือนจะเอาคืนนะทุกดอกแล้วอ่ะ
แล้วแต่เขาสองคน
โหยพี่สมแล้วกับที่ได้รางวัลการแสดงมา
เขาเก็บข้อมูล
ๆใช่ผมว่าแล้วว่า
สุดยอดเก่งมาก
เออเพิ่งได้มาด้วยเพิ่งได้
เก่งมาก
เห็นไหมเนี่ยคือเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยอย่างนี้แหละ
มาด้วย
เออ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ผมผมก็ไม่รู้ว่าผม
รุ่นน้องรุ่นน้อง
ผมไม่รู้ผมจะเชื่อไงเพราะว่าเวลาแบบผู้ใหญ่บอกก็บอกว่าให้ดูการแสดงพี่ฟิล์มมาไว้
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยอันนี้ method หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ยังไง
เออ
แสดงว่าที่วางรางวัลที่พี่ฟิล์มได้ก็คือ
โอ้โอ้
อะฮะ
เวลาเล่นเวลาเล่นนี่คือเล่นดีขนาดนี้ปะ
ไม่
ครับไป
ผมไม่ได้การแสดงเลยเนี่ย ผมโดนพี่ฟิล์มรังแกทั้งนั้นเลย
อ๋อ เออเราผ่าน
เออ
topic นี้ได้ไหมครับ
โอเคครับ
ก็คือเป็นคนเป็นตัวต้นเรื่องในในในการกลั่นแกล้งทุกคน
เออ
มันเป็นการ entertain แฟนคลับครับเพราะว่าแบบว่าจริงๆตั้งแต่เรารู้ว่าแบบว่าเป็นของทททจัดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเราก็อยากแบบ
อืม
impress ทุกคนเลยที่มาวันนั้นเพราะว่าเรารู้เลยว่าแบบมีทั้งคนที่เป็นแฟนคลับเราด้วย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มีคนที่แบบเจอพวกเราครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรต่างๆบนเวทีเนี่ยพวกเรายิ่งแม้แต่โชว์พวกเราเองก็ตั้งใจมากๆ
ใช่
ครับ
ใช่ฮะ
เออเรารู้สึกว่า
ใช่ครับ
บนเวทีวันนั้นอ่ะเรามีความสุขกับแฟนคลับมากๆเลย
อ่า
ด้วยความที่เราได้ร่วมงานกับรุ่นพี่รุ่นพี่เป็นยังไงบ้าง
ครับทำงานกับรุ่นพี่นะครับแสบมากๆครับแสบมากๆไม่ใช่แบบสนุกกันมากๆจะพูดว่าสนุกกันมากๆรู้สึกว่าเป็นการเล่นเกมบนเวทีเป็นการเล่นเกมบนเวทีแล้วแบบสนุกแบบเหมือนเราได้แกล้งกัน
อ่า ไม่ถึงแสบแสบหู อ๋อ
entertain กันแล้วก็ได้ perform ร่วมกัน
อ่า
ไม่จะแอบอะไรเราชมเราชม
ฟังฟังฟังอยู่ฟังอยู่
อ๋อก็บอกเขาแสบแบบ
เออแล้วพี่นี่มีมีเรื่องหลัง stage มาเล่าให้ฟังคือพี่ฟิล์มอ่ะเขารักน้องมากเขาเอา
อะไรฮะ
ครับ
เก้าอี้มาแล้วเขาไม่ได้นอนเลยเขาให้น้องไปหลับ
ซึ่งคนที่หลับคือ
สุด คนที่หลับคือ
คือ
พี่อู๋ ไม่ใช่
คุณครับ
ใช่ครับ คือเขาเป็นพี่แบบว่าคือเอามาแล้วก็ให้น้องนอนไปเลยแบบพอผมบอกว่าพี่ฟิล์มนอนไหมพี่บอกเออนอนไปเลยนอนไปเลย คือเขาแบบเป็น big brother มากๆเลยครับ
เป็นคนดีเนาะ
เป็นคนดีมากๆเออ
เขาเป็นมุมที่จริงๆเขามีมุมที่น่ารักพี่แจมพี่ฟิล์มจริงเขาก็สอนเราสองคนด้วยในมุมที่
โอ้ยพูดดี
อันนี้เรื่องจริงไง
เออเรื่องจริงเรื่อง
พูดด
เรื่อง
ี
จริง
จริงขอชื่นชม
แป๊บนึงให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อนเราเออออกตัว
เรื่องจริง เรื่องจริงขอชื่นชมคือในในหลาย
ลุ้นทุกคำ
ๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเรานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่แบบเขาทำงานมาเยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันน่ารักในการที่เขาสอนเราวางตัวอะไรต่างๆใช่
อืม เออ ครับ
แต่อะไรฮะ
แต่อะไรครับ
แต่
มันดีอยู่แล้วนะเมื่อกี้จริงมันดีอยู่แล้ว
แล้วมันมันดีอยู่แล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้อุตส่าห์ว่ากะจะจบปิดแบบสวย
เออ
ถ้าถ้าเขาบอกว่าพี่น่ารักแล้วน้องน่ารักยังไงบ้าง
น้องน่ารักครับน้องเป็นคนตั้งใจทำงานมาก
โอ้น่ารักมาก ใช่
ตอน sound check ก็คือ
ก็
sound check แบบทุ่มสุดตัวจริงๆ
ครับ
ครับ
ก็คือกินเวลาพี่ด้วย
เออ
เฮ้ยเราซ้อมไปก่อนเราซ้อมไปก่อน
อ๋อโทษโทษ
ๆผมมาทีหลังผมมาทีหลัง
ไม่เขาเขาตั้งใจซ้อมครับ แล้วเขาก็ทำการบ้านเยอะ
ครับ
ก็คือเวลาโชว์รวมก็ได้น้องๆช่วยเยอะมากอันนี้พูดจริง
ใช
ๆ
่
ครับ
คือจำท่าอะไรไม่ได้ก็เนี่ยดูข้างหน้าเลย
แล้วน้องก็จะแบบ เขาก็จะบอกว่า พี่พี่เดี๋ยวพี่ลงไปข้างหลังผมจะ ผมมันจะไปข้างหน้าหน่อยพี่ก็คอยแอบดูแล้วกันอะไร
อืม
เพราะว่าน้องเขาแบบเป็น
เป็นศิลปิน
เป็นไอ้นี่มาก่อนเต้นเก่งมาก่อน
อืม เต้นเต้นเก่ง
เออ
เจนเช่นเดียวกันครับเวลาพวกเราต้องไปเรียนการแสดงเราก็จะต้องเป็นแบบเป็น
เออ
เป็นบทของพี่เขาสองคนนี้ต้องไป
ดี
ต้องไปเดินชมพระจันทร์อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ เราก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบ
อ่า
เออ
ใช่ครับ
ชอบชอบ
ช่วงอวยช่วงอวยจริง
นางพญางูขาว
ช่วงอวย
ตอนจบอาจจะไม่ได้เป็นแบบในเรื่องก็ได้นะครับ
เดี๋ยวพอพอเถอะ
ใช่ไหมนางพญางูขาว
ใช่ไหมที่ร้านขายของชำอ่ะ
เออ
ที่เขาไปดูมาจริงๆเนี่ย
อย่างอย่าง
ร้านแล้วแล้วร้านขายของชำ
เออ
มันมันร้องมากกว่าพูดหรือมันพูดมากกว่าร้อง
อ่ะ
ก็ทั้งสองอย่างเลยครับ
ทุกอย่างมันเกินมันเกินกว่าในสคริปต์ครับ
อ่ะทุกคนเนี่ยแค่ให้ภาพมันเล่าเรื่องแค่อยู่ตรงเนี้ยสัมภาษณ์กันตรงเนี้ยสี่คนอ่ะ
อืม
ยังวุ่นวายขนาดนี้แล้วไปดูในคอนเสิร์ตวันนั้นอ่ะมันมันจะสนุกขนาดไหน
วุ่นวายขนาดนี้ด้วย
ใช่ครับ
จะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกนะคะ
โอ้
ก็ถ้ามีโอกาส
ก็
ถ้ามีโอกาสครับ
ครับ ก็ยินดียินดีที่จะร่วมงานกัน
อืม
ยินดีไหมครับ
ยินดีครับยินดี
ยินดีครับยินดีที่สุดเลย
ผมรู้สึกว่า
พี่พี่พี่สองคนขออนุญาตร่วมงานกับน้องๆนะครับ
โอ้ย
ได้เลยครับพี่
ไม่ผมจริงผมต้องบอกว่าผมต้องฝากเนื้อฝากตัวกับบ้านคุณแจมคุณฟิล์มเพราะว่าในบรรยากาศบรรยากาศวันนั้นมันสนุกมากคือปกติเนี่ยเวลาเราไปสองคนเนี่ยมันก็สนุกแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าวันนั้นพอมันเป็นสี่คนอ่ะแล้วเหมือนแบบทุกคนได้รับแบบว่าความรักจากแม้แต่คนที่ไม่รู้จักพวกเราไงเราเขา
อืม
อืม
ก็ได้รับความรักจากเราคนที่ไม่รู้จักแบบแบบยังไม่รู้จักพวกพี่เขาก็ได้รับจากความรักจากพวกพี่ผมรู้สึกว่าพอมันมันอยู่ด้วยกันสี่คนอ่ะมันสนุกถ้ามีโอกาสก็น่าทำ
อ่า
ใช
น่าทำน่าทำครับ
่
ใช่ครับ
ซีรีส์สักเรื่องเนาะ
เออ
อะไรก็ได้นะจริงๆแบบจะเป็นแบบเหมือนเดิมแฟนๆมีก็ได้หรือว่าเป็นการแสดงด้วยกันก็ได้ก็น่าสนุกหมดเลย
ครับ
ครับ
อย่างพอแฟนมีตมันจบมันก็เกิดดราม่าขึ้นตรงนี้เราจะอธิบายเอ้ยหรือว่าเราจะชี้แจงยังไงบ้าง
ครับ อ๋อก็จริง
อืม
ๆ เป็นเป็นเรื่องของทางผู้จัดครับกับทางกับทางช่องครับก็ได้เคลียร์ปัญหากันไปจบเรียบร้อยแล้วครับในส่วนนี้ครับ
ครับ ใช่ครับใช่
อืมอย่างแฟนคลับบางคนเขารู้สึกแบบว่า เสียใจอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะให้กำลังใจหรือว่าเออบอกอะไรเขาบ้าง
อ่าจริงๆ พวกเราทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับทุกคนเนาะถ้าถ้าใครติดตามโซเชียลของพวกเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราเราเราเองก็รู้สึกเสียใจที่เกิดเกิด
เข้าใจ
ครับ
เกิดปัญหานี้ขึ้นแล้วพวกเราอ่ะก็ได้ให้กำลังใจแฟนคลับทุกคนอยู่แล้ว ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่ เจอปัญหานะครับ ยังไงเราก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็อยู่ข้างๆทุกคนแล้วกันนะครับ
ใช่ จริงๆก่อนอื่นต้องบอกว่าเราเราเสียใจมากเพราะว่าในในส่วนบางบางส่วนเรามันนอกเหนือในในการความควบคุมของเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพวกเราสี่คนนั่งนั่งนั่งกันอยู่ยาวแล้วเป็นห่วงเป็นห่วงมากๆ
ครับ
คือทุกคนแบบเป็นห่วงแบบ เป็นห่วงสุดๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นการจัดการระหว่างผู้จัดกับทางช่องอย่างที่บอกไปนะครับ
อืม ครับ
ก็ยังไงเราก็อยากจะบอกแฟนคลับทุกคนว่าเรารักทุกคนอย่างใจจริง ๆ แล้วเราก็เป็นห่วงจริง ๆ ด้วย
ครับ
ยังไงก็ถ้าใครแบบว่าได้รับผลกระทบยังไงนะครับผมก็ เราอ่านอ่านตาม repeat อยู่เสมอตอนนั้นเราดูอยู่ตลอดนะครับแล้วก็จะบอกว่ารักจริง
เราดูอยู่ตลอดเราดูอยู่ตลอดครับ
ๆ รักและเป็นห่วง
ครับ ครับผม
อืมแต่ยืนยันว่าสี่คนจะมีอีก หมายถึงว่าในอนาคต
ถ้ามี
อ๋อ
ถ้ามี
ถ้ามี
โอกาส
ถ้า
โอกาส
โอกาสครับ
มีโอกาส
มีโอกาส
ถ้ามีโอกาสครับ
ก็เรียกใช้พวกเราได้
ได้ครับ
ได้ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ